รองเท้ารองเท้าด้านนี้ครับรองเท้าด้านนี้ บ้านเมือง บ้านเมืองที่ขาดประชาธิปไตยก็เหมือนหัวใจที่ขาดคุณนะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ อย่าดึงอย่าดึงอาจารย์ปิยบุตรอย่าดึงอาจารย์ปิยบุตร อ่า ร่วมกันเก็บบรรยากาศแชร์บรรยากาศนี้ให้ถึงคนที่ทุกท่านรักนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ราคาตั๋วร่วม แปดถึงสี่สิบห้า บาท แล้วอย่างนี้พี่น้องนนทบุรีจะพอมีความหวังกับเขาบ้างไหมครับ คอควายคอควายที่พี่น้องชาวนนทบุรีจะได้รับไม่ใช่คอควายที่อยู่ตามเพจโซเชียลของนายกตอนนี้นะ ครับทุกท่าน สำหรับพี่น้องชาวนนทบุรีที่ตั้งใจเลือกพรรคก้าวไกลอยู่แล้วทั้งสองใบสองเบอร์วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายความพร้อมไม่ว่าจะในเรื่องของกฎหมาย ความพร้อมไม่ว่าจะในเรื่องของบุคลากรพรรคก้าวไกลพร้อมแล้วครับที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและส่งพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของทุกคน
ไม่มีคะแนนตกน้ำมีแต่เติมน้ำให้แก้วไกลให้ก้าวไกลล้นแก้วเป็นสสทั้งแปดเขตแปดคนแล้วเราจะได้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีหมดเวลาอดีตหมดเวลาอดีตแบบสองศูนย์หมดเวลาอดีตแบบสี่ศูนย์มีแต่อนาคตแบบใหม่สนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับ
Hello ก้าวไกล Hello ก้าวไกล
ครับ มีบทบาททำเรื่องอาสาของเส้นได้มาช่วยเหลือพี่น้องในช่วงโควิดครั้งนี้เขาขออาสามาเป็นผู้แทนครับฝากพี่น้องพื้นที่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งสนับสนุนผอ.ก๊อฟสุรพันธ์ไวยากรณ์เนี่ยครับ
ว่าอย่าแผ่ว อย่ากระพริบตา และอย่าประมาท เราต้องเร่งเร่งเร่งและเร่งเท่านั้นเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายเส้นชัยของเรา ใครจะสาดโคลนมาเราเช็ดออกเพราะบอกว่าโคลนสาดโคลนไม่ช่วยอะไร ความมืดไล่ความมืดออกไปไม่ได้แสงสว่างเท่านั้นที่จะไล่ออกไปได้ เราจะทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์เราจะทำการเมืองอย่างระยะยาวเราจะทำการเมืองอย่างมีส่วนร่วม เพื่อให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ สมัยแรกทำอะไร เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นอนไม่หลับทุกคืนในช่วงแปดปีที่ผ่านมาให้กระดิ่งในใจของท่านดัง ไอ้กฎหมายบ้าๆบอๆกว่าพันฉบับเราศึกษามาไว้หมดแล้วตัดตัดตัดทันทีไม่ให้มีดุลพินิจในการขอสวยหาเลยสามพันสามพันสามพันแค่นี้ก็ถึงฝั่งท่าน้ำโนนแล้วพี่น้อง แล้วอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ว่าความพร้อมของเราในการบริหารประเทศในการทำงานแบบโรดแมพไม่ว่าจะเป็นวาระร้อยวันแรกที่เราคิดไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวาระหนึ่งปีแรกที่ว่าเราจะทำอะไรให้พี่น้องชาวนนท์บ้าง ไม่ใช่แค่วาระของการเป็นรัฐบาลสมัยแรกว่าเราจะทำยังไงให้นนทบุรีดีกว่าเดิมได้บ้าง แต่หลายคนอาจจะไม่รู้บอกว่าได้มาแสนหกแต่ไม่ได้สสมาสักคนเลยนี่ คุณลืมไปแล้วเปล่าปิยบุตรแสงกนกกุลนี่คนนนทบุรีนะครับ ใครที่ชอบเรื่องการศึกษาลืมไปแล้วเปล่าครูจุ้ยกุลธิดานี่ก็คนนนทบุรีนะครับ ใครอยากจะปราบคอร์รัปชันคุณลืมไปแล้วหรือเปล่าคุณไกลก้องอดีตกรรมการบริหารพรรคอดีตอนาคตใหม่ก็คนนนทบุรีนะครับ ปัญหารถติดการคมนาคมรถไฟฟ้ามามีแต่เส้นเลือดใหญ่ไม่มีเส้นเลือดฝอยคุณลืมสุรเชษฐ์ประวิตรวงษ์วุฒิคนนนทบุรีไปได้ยังไง หนึ่งแสนหกบวกกับห้าแสนก็หกแสนหกแล้วเดี๋ยวขอรับดอกไม้แป๊บหนึ่งครับ พ่อก็รับส้มครับ แล้วพ่อก็รักฟ้าด้วยเช่นเดียวกันครับ ในอดีตเคยรักธนาธรอย่างไรก็ต้องเลือกพิธา รักพิธาอย่างไรก็ยิ่งต้องเลือกพิธาอยู่ดี แล้วมันเยอะขนาดนี้ยังจะมาบอกว่าเลือกพรรคก้าวไกลตกน้ำ แพ้ไปแค่ไม่กี่พันคะแนนพวกเราพันกว่าคนไปกินหมูกระทะยังไงเอาคนไปเลือกตั้งให้เยอะๆเท่ากับหมูกระทะ มากกว่าความชัด มากกว่าความพร้อม คือความตั้งใจในการทำงาน เพื่อพี่น้องประชาชน ความชัดเจนของเรา เป็นอะไรอย่างอื่นไม่ได้ และกลายเป็นธรรมเนียมของทุกจังหวัดไปแล้ว ว่าความชัดเจนทางการเมืองของเราคือมีลุงไม่มีเราและมีเราไม่มีลุง ความชัดเจนที่สอง คือการเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต นั่นหมายความว่า ทั้งเรื่องของการเมืองเรื่องของสิทธิมนุษยชน เรื่องของการกระจายอำนาจ กับการแก้ไขปากท้องทางเศรษฐกิจคือเรื่องเดียวกันครับพี่น้อง นอกจากความชัดเจนก็คือความพร้อมที่จะไปรับลูกโป่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา ที่ว่าพร้อมไม่ใช่แค่สามร้อยนโยบายที่เรามี ไม่ใช่แค่สี่สิบห้ากฎหมายที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ แต่คือความพร้อมของคนนนทบุรีที่จะพร้อมที่จะเลือกพรรคก้าวไกลอย่างถล่มทลายเหมือนปีหกสองใช่ไม่ใช่ คราวที่แล้วให้เรามา หนึ่งแสนหกหมื่น คะแนนแพ้อันดับแรกไปแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนอกจากจะ หนึ่งแสนหก คะแนนเดิมที่ยังมีอยู่จะบอกให้ว่าจังหวัดนี้วัยรุ่นนะ ห้าแสนกว่าคนนะครับห้าแสนกว่าคนพวกคุณคนนนทบุรีที่อายุน้อยกว่าผมหัวหน้าพรรคด้วยซ้ำไป
เช้าไปกาก้าวไกล ประเทศไทยต้องไม่ เดิมเลือกนายกพิธาก้าวไกล
แสดงออกมาแล้วต้องไปคิดยุทธศาสตร์บ้าบอคอแตกเต็มไปหมดเลือกอย่างที่ตัวเองต้องการรักคนไหนก็การออกใบเสร็จออกบิลก็ยังมีแก่ใจเขียนโน้ตเอาไว้เล็กๆว่าสนับสนุนพรรคก้าวไกล ทุกคนช่วยกันกระจายข่าวช่วยกันทำงานขยายงานความคิดของพวกเราทั้งๆที่พวกเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเนี่ยมีคนใหม่ๆไอ้ผมนี่อายุมากกว่าคนอื่นก็เลยตามโซเชียลไม่ค่อยทันน้องๆทีมงานบอกว่าลองไปเปิด TikTok ดู ลองไปกดดูซิว่าเขาทำอะไรกันใน TikTok โอ้โห ไม่ใช่พรรคของกลุ่มทุนผูกขาดไม่ใช่พรรคของนายพลไม่ใช่พรรคของผู้มีอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น ทำไมต้องรัฐบาลก้าวไกลครับ ประการที่หนึ่งครับ พรรคก้าวไกลมีความพร้อม มีความพร้อมที่จะบริหารราชการแผ่นดินแล้ว แม้ว่าพวกเราจะเป็นคนหน้าใหม่เป็นคนใหม่ๆยังไม่เคยบริหารราชการแผ่นดินมาก่อน แต่ว่าทุกๆคนทุกๆพรรคที่กำลังแข่งขันตอนนี้แต่ละคนก็เคยมีโอกาสบริหารกันมาหมดแล้ว แล้วถ้าบริหารกันดีจริงปัญหาของพี่น้องประชาชนก็ต้องได้รับการแก้ไขไปหมดแล้ว ก็ในเมื่อทุกวันนี้สังคมยังเป็นอยู่แบบเดิมเศรษฐกิจก็ยังเป็นอยู่แบบเดิมการเมืองก็ยังเป็นอยู่แบบเดิมถ้าอย่างนั้นพวกเราจะไม่ลองของใหม่ๆคนใหม่ๆดูเหรอครับ ขออนุญาตส่งเสียงทักทายก่อนครับจากข้างหลังนู่นเลยครับไกลๆลิบๆเลยครับ ขอเสียงหน่อยครับ นี่ยังมีข้างๆอีกด้วยครับ ซ้ายมือผมหน่อยครับ ด้านหน้าหน่อยครับพนมไป เดี๋ยวมีข้างหลังด้วยข้างหลัง หลังเวทีด้วย เอาละขอเวลาสักนิดจะปราศัยแบบสนุกสนุกมันๆได้เนื้อหาสาระสักหน่อยครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ นี่คือบทพิสูจน์แล้วว่า ก้าวไกลมาแรงจริงๆ
เข้าไปเลยอาจารย์
นี่คือบทพิสูจน์แล้วว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ใกล้จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับ
พี่ตุ๊กเดินไม่เลยนะ เดินไม่เลยนะพี่
นี่เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า
ตะคริวจะแดก
จังหวัดนนทบุรีจะปักธงส้มได้ผู้แทนทั้งแปดเขตแปดคนแล้วครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้อีก สิบ วันพวกเราจะได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนน เราทนกับรัฐบาลชุดนี้มาอย่างยาวนานแล้ว แปด ปีแล้วเข้าสู่ปีที่ เก้า เมื่อ สี่ ปีที่แล้วพวกเราก็ไปช่วยกันลงคะแนนแต่ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ไปยังเป็นต่ออีก งวดนี้พวกเราคงไม่ยอมอีกแล้วครับยังไงต้องใช้อำนาจสูงสุดของเรานั้นไปลงคะแนนเสียงเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี และจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจะเปลี่ยนรัฐบาลเป็นแบบไหน สำหรับพวกเราแล้วต้องเปลี่ยนเป็นรัฐบาลก้าวไกลเท่านั้นครับ
เราเลือกรัฐสวัสดิการใช่ไม่ใช่ เราไม่เอาข้าวคลุกน้ำปลาใช่ไม่ใช่ นี่แหละฮะดังนั้นต้องกาก้าวไกลทั้งสองใบเท่านั้น น้ำปลาเนี่ยไอ้นี่มันโคตร extreme เลย อยากจะเอา extreme แบบรัฐสวัสดิการหรือ นี่คือความฝันของเรา มีจะยินดีซื้อน่องไก่แล้วจ่ายเงินให้ใช่ไม่ใช่ มีไหมไปบอกว่าตามสั่ง เจอเด็กตัวเล็กๆเดินถือ เงินอยู่สักสิบบาทสิบห้าบาท เราลองดูนะครับผมตั้งคำถาม เราเห็นเด็กหนึ่งคน ไม่ต้องเป็นคนใหญ่หัวหน้าพรรคพิธาเนี่ย ผมจะตึงๆกับเขานิดหน่อยนะครับ เพราะเขาคาดโทษผมหัวหน้าพรรคเนี่ยผมก็ยิ้มจิบ เขาบอกว่าชอบวิโรจน์ คารมดี ผมบอกไม่ได้ครับคารมไม่ดี มีคนบอกว่าวิโรจน์วันนี้อย่าเครียดมาก โค้งสุดท้ายแล้วครับ วันนี้วิโรจน์ฟินมากๆและทุกคนก็น่าจะฟินเหมือนกันเพราะมันมีอารมณ์แบบไหนรู้ไหม มันมีอารมณ์แบบแซงโค้งสุดท้ายขึ้นมานำ แล้วแล้วแล้ว ผมบอกทุกท่านนะจับเอวกันแน่นๆเพราะเดี๋ยวพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะบิดสุดแรงและเข้าเส้นชัย แน่ มันเหมือนมวยอะครับ ตกเป็นรองยกหนึ่งก็เป็นรองยกสองก็เป็นรองยกสามก็เป็นรอง แต่อยู่ดีๆยกสี่เตะก้านคอ เหลือยกห้า ออกมาตรงอีกสองชุดจับเต็มเต็มอีกสองดอกรอชูจักรและยกพิธาเป็นนายกได้เลย